KIMSSI React
React เย้กลับมาเจอกับ React ของช่องของเรากันอีกแล้วค่ะและ
หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ
ถูกต้องใช่แต่ว่าบอกเลยว่าครั้งนี้ที่เราจะมา React เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรอคอยกัน เพราะเรากำลังจะ
เธอฉันขนลุก
เพราะว่าอะไรหนาวหนาวแอร์ลงตรงนี้
เพราะว่า
23 องศา
ไม่ใช่ เพราะว่า มันคือวงที่เรารอคอยมาโดยตลอด
มันคือวงที่แบบโตมากับวงนี้อะ
เจ้าขุนทอง
อรุณเบิกฟ้า
จะทิ้งจ้า
นกกาโบย
โบยบิน
ออกหากินบ้าง
แล้ววันนี้เราไม่ได้มาแบบธรรมดา เพราะว่า
ใช่
เรามีติ่งจริงๆของวง SHINee
ใช่
ตา
และนี่ก็คือยินดีต้อนรับชาววอสาวของเรานั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ
พี่นุ้งนิ้งนั่นเอง
안녕하 세요
เย่อะ
ติ่งมากี่ปีแล้วเอ่ย โอ้นานเนาะ
โอ้ตั้งแต่อายุ13ปีอะค่ะ
โห
ตอนนี้ กำลังจะ26
ตอนนี้ก็คือ14
ใช่
<laughs> เขาเดบิวต์เพลงเร็วเหมือนกันเนาะ
เออเนาะเออใช่เกิน 10 ปี
เยอะ
ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นไปที่ปกคลิปแล้วว่า วันนี้เราจะมา react เพลง Don't Call Me ของ SHINee จริงเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์จริงชาววอสาวรวมถึงติ่งในยุคมิเลเนียมทุกคนกำลังรอคอยรวมถึงไอายด้วย
ใช่
ให้บอกกันหน่อยดีกว่าว่าแบบแต่ละคนเมนใครอะให้พี่ริกก่อน
พี่โอนิวค่ะ
ออนยูส่วนเราเนี่ยชอบคี คีน่ารักมากชอบมากดูแบบคีบอมแล้วแบบหมานางน่าร
อีกแล้วเหรอ อีกัแล้วเหรอ
ก
แกจะมา
ใช่
เมนเดียวกับฉันอีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่านางเป็นอันนี้ fashionista ของเกาหลี
ก็จริง
ใช่
เอาอะไรมาเถียง ฉันเองก็เมนคีเหมือนกันค่ะ
เออ
ชอบทั้งวงละกัน
อ๋
โอ้ย
เป็นแฟนเพลงรู้จักทุก
อ
โอเค ก็ถือว่าอ่ะพูดคุยกันเล็กน้อยละ อดใจไม่ไหวแล้วพี่สาวของเรา อยากจะดูตั้งแต่มันออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้ว เริ่มเลยกด start
ตื่นเต้นนะไม่กล้ากดอะขนลุก3 2 1
ไป ตายแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาถอดเสื้อเนาะ
Oh my god
ก็รู้ว่าชอบ
ความติ่งไง
มองไม่เห็นเหรอ
โอ้โห
โอ้ย
Check this out, y'all.
คี หล่ อมา
I don't want you back, don't call me.
ก
I keep saying next time and I'm saying your life.
ร้องได้แล้วเพลงแรก
집요하게 Baby it's
ไม่เห็นนะกล้องไม่เห็น
지독하지 그게 바로 너 스티커. 넌 쉽게 포기 못해. 그 성질 버리지 못해. 온종일 내 입맛 서치해 내 흔적들을 찾아 핥아대.
มาอะไรขนาดนั้น
내 아침을 망치곤 해. 그 패턴은 뻔해. 다시 꺼줄래? I know where you came from. 그대는 나의 shawty. 사라져줄래 저리. Don't think about calling. 넌 못 버티겠지. 집착뿐이겠지. 나처럼 잘한
มันจะไง
거니까 너도 참 피곤했지. 전부 꾸며대니 머릿속 꽤나 어지러웠을 거야. 미쳤어 넌. You know you waste my time. 네가 봐 넌 최악이야. But I hate you call. 끝났어 너의 love. Don't want it now. 사랑하면 보내줘. Don't want it now. 계속 말하잖아. Next time은 없어
ไม่ไหวแล้ว
네 사랑 난
ถ้าเอาไม่ติดแล้วไม่เอาไม่แล้วนะ
아니야. 지워 날 잊 어버려 제발.
ไม่อยากจะกิน
난 널 몰라. So 네 척하지 마. Sick of all your trash.
อุ้ยชอบหนุ่มผมแดง
널 믿지 않아. You know why. 날 속였다는 걸 알아. 비극은 왜 사 랑 이 몫인데 슬픔의 택속 그 끝을 보고 있네.
ขนลุกอ่ะ
넌 못 버티겠지. 집착뿐이겠지. 나처럼 잘한 사람 없을 거 니까.
โอ้
미쳤어 넌.
แกะท่าเลยเดี๋ยวกูแกะท่าเลยกูดูจบกูแกะ
You know you waste my time.
ท่าเลย
네가 봐 넌 최악이야. When I hate you call. 끝났어 너의 love. Don't want it now. 사랑하면 보내줘. Don't want it now. 계속 말하잖아. Next time은 없어 in your life. 네 사랑은 이제 아니야. 지워 날 잊어버려 제발. 난 널 몰라. So 네 척하지 마. 아직 같은 꿈속에서 포기 못했니. I never pick up. 지워버렸어. I'm gonna save my love.
โทรศัพท์กันน้ำ
มันจริง แล้ว
iPhone 12 Max
อ๋อ
For the next call. Sorry, the number you have
โทรศัพท์หายใจไม่ออก
끝났어 love. I said I don't want it now. 사랑했다면 보내줘. 난 찾을 거야 love. 더 아름다운 지독했던 너와 나
นาฬิกาเยอะมากเหลือเกิน
잊을 수 있는 계속 말하잖아. 내 삶은 없어 in your life. 네 사랑은 이제 아니야. 지워 날 잊어버려.
สู่ขิดในวันที่ดื้อ สู่ขิดในวันที่ดื้อ
ทำงานหนักมากขอบคุณที่ทำงานหนักนะคะ
มันดื้อมาก
สู่ขิดในวันที่ดื้อแล้ว
คือไม่ว่าจะเขาจะออกมากี่อัลบั้มหรือไม่ว่าจะออกมาแบบกี่เพลงหรืออะไรก็ตามอ่ะเขายังดูเด็ก
ปวดหัวใจปวดหัวใจ
ในสายตาเราคือแบบ
เหมือนเดิม
เป็นแวมไพร์
ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หรือเปล่า
ยังเหมือนเดิม
ก็คือการที่จะเรียกแทมินว่าอะไรน้องแทม ที่จะเป็นน้องแทมตลอดถึงแม้ว่าจะหูเติบโตมาเป็นคุณแดดแล้วก็ตาม
เมื่อก่อนยังแบบใสๆเดี๋ยวนี้คือแบบโชว์ได้โชว์
ฉันภูมิใจ
รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ออกบอกไม่ถูก
ชาวสาว
เชื่อว่าซะ
เหมือนขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
มันคือสวัสดิ์แบบบอกอะไรไม่ถูก
ร้องไห้ปะเนี่ย
น้ำตาซึม
น้ำตาซึมเลย ฉันคิดถึง
คิดถึงใช่ไหม
ใครก็คิดถึงน้องชายนี่
เพลงที่ชอบล่าสุดของนางก็คือเพลงวิวอ่ะ
นี่ อ๋อ
ใช่ที่มาถ่ายที่ไทย
ดาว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 
ดาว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 
โอเคสำหรับวันนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วก็ fulfill มากกับสิ่งที่แบบ
ขนลุกขนลุกขนลุกจริงๆ
คือแค่เปิดมาซีนแรกมินโฮก็คือ
โอ้ยฉันชอบทรงผมแดงอะเธอ
ทำฉันทำฉันใจละลาย
ขอตุยไปก่อนแล้วคือคีก็คือ
ไปแล้วสู่ขิด
ฉันไม่รู้จะบอกว่าฉันรักเขาได้มากแค่ไหนแต่ฉันจะบอก
เธอเธอลองพูดมา
ทุก
คือแบบเคยแบบชอบคีมากจนปริ้นรูปคีมาติดห้องนอนแม่เข้ามาแม่ผู้ชายนี่
เอ้ยพี่เคยเอาไว้ตอนยุคนั้นมันมีหนังสือ
เอ
ตา
เอสต
อ่ะเอส
สตา
าเอส
ตาใช่
เอสตา
ตาโปสเตอร์โปสเตอร์
แล้วแบบ อ่าใช่แล้วคราวนี้เชื่อเปล่าว่าพ่อพี่มาเห็นทำไงรู้ไหมเขาทำเขาฉีกทิ้งหมดเลยเขาแบบว่า
อ้าว ทำไมอ่ะ
ชอบเหรอแบบเนี้ยผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันแต่คือ
เอา
อ้าว
แบบเขาคือแบบไอ้เราเขาอยากให้เราเรียนหนังสือตั้งใจเรียนอะไรอย่างงี้แต่
หนูก็ชอบ
อ๋อ
ตอนนั้นพี่ติ่งมากติ่งแบบดูทุกวี่ทุกวัน
ไปด้วยเรียนไปด้วยได้
เข้าใจเลยแบบว่าสมัยก่อนตีสมัยก่อนคือต้องไปเดอะบอยกิมจิเอสตาอ่ะนั่ง
อือหือ
ป๊อป
ดู
โซสตาร์
คอร์นนะ
ต้องเหวี่ยงเข้าป๊อปคอร์นฟอร์ทู
ป๊อปคอร์นสยามโซน
อืม
โหลดเพลงใหม่อ่ะโอ้โห
อ่า
ใช่แล้วก็ต้องแบบพอไปเรียนก็ต้องเอาแบบโปสการ์ดไปอวดกันเนี่ยฉันได้โปสการ์ดนี้มา
พวงองุ่นหนึ่ง
อืม
หรือเธอชอบเมนนี้เอาโปสการ์ดแลกกัน
โอ
อ่
เอสตา
้ย
าอืม
ร์อะไรประมาณ
โอ
ใช่อืม้
นี้
ยคิดถึ
คิดถึงเนาะ
เออคิดถึงบรรยากาศ
งมาก
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง KIMSSI KIMSSI ของเรานะครับแล้วก็ครั้งหน้าเราจะมา
คิมชิคิมชิ
react ใครก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมเรานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย